สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้อง โอ้ยฝนตกครับผม มาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดแย่เขียดครับผม นี่ใส่แล้ว ฝนก็ตกครับโอ้ย ตายตาย มือแรงพอกันเด้อพี่น้อง ฝนกำลังตกครับผม อย่าลืมมือแรงมายามเป็นหมู่กันครับ นี่ละไม้เฮา เขาก็กำลังตั้งทองครับนี่ สิหมานบ่ไม้นี่มาลุ้นกันเด้อพี่น้องมือแรงครับผมเดี๋ยวขอใส่มันแล้วกันครับคือสิเปียกฝนระบาดนี่ <laughs> พี่น้องพยายามเบ็ดกันครับผม ฝาดไปสักสามทุ่มเลยครับฝนตกมันก็เศร้าครับผม นี่ก็ยังลิ่นๆอยู่ ฝนก็ได้ ฝนตกครับผม ตกตั้งหัวค่ำ อันนี้อยู่คือเก่าครับ ครั้งแรก บอลหล่อนครับ หลังที่สอง หล่อนแล้วครับเงี้ยมืด ครับพี่น้อง มีการเคลื่อนไหวถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับผม โอ้หาหมองตั้งไม่ได้ มันสั้นครับผม เดี๋ยวได้หาหมองตั้งกองกันครับ โอ้สูงงามเลยครับ นี่ แต้มแรกมาแล้วครับ เบ็ดหลังที่สี่เองเลยครับพี่น้อง สามหรือสี่เว้ยนี่ ยากครับกินเลิก นี่ครับแต้มแรก งาม อืมหลังนี้นะครับผม แม่นยังล่ะพี่น้องหมุนเอเล่กอเขา มันขั้นเบ็ด โอ้โหอยู่บ่ล่ะนี่ ลุ้นกันครับผม อยู่ให้บ่ มันบ่ดิ้นบ่ติงนะครับ โอ้เขาล่มมุนหมดอือ โอ้ยบ่อยู่ซ้ำครับ หลุดไปซ้ำ เกี่ยวมุนเอเล่ครับมา มาบ่ทัน โอ้ยย้อนฝนตกนี่แล้วมาบ่ทันพี่น้อง มายามบ่ทันครับ มันเกี่ยวเป็นปุ่มเลย พี่น้องครับ เบ็ดขาด ขาดจ้อยโอ้คือสิตัวใหญ่ครับ เกี่ยวมุนเบิด เบ็ดขาดซ้ำ โอ้ยหาหลังใดมาใส่แท่นเนาะมัน เดี๋ยวหาหลังไม้มาใส่แท่นครับ ปลาคนหน่อยครับ ดิ้นเดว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 อยู่พี่น้อง เฮ้ยตัวหน่อยตัวนิดแต่ <laughs> แต้มสองครับ ว่ามันบ่ถือปลาถือปลาตัวไหนพี่น้อง อุ้ยปลามีตัวหน่อยครับ ปลากินเขียดยังไงมันตัวหน่อยจ้ะ โอ้แต่ฝนบ่ตกนะ นี่สิมาท่านตัวใหญ่อยู่ครับตัวอันเบ็ดขาดเนาะ ว่านะ คือสิตัวใหญ่ครับจนเบ็ดขาด ห้อยเกี่ยวพันลุมอุ้มอยู่ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง ขอเขาดิ้นดุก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  จับนะ อ่านอ่านโอ้ตัวงามตัวงามเห็นตัวแล้วครับโอ้ย เห็นตะลุดแท้ถึงหน่อยถึงมิ้นแท้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เริ่มเป็นฟังละบาท เรียบร้อยครับ ตัวงามๆเลยพี่น้องโอ้ยเต็มหัดเต็มกำ ตัวสีนี่แม่เป็นตะไซเบ็ด ติดแต่ตัวนี้หน่อยไรเว้ย อืม ตัวปลาแม่พี่น้องมึงเนี่ย เห็นบ่ครับ ตัวน้อยๆนี่ เห็นแต่เขียดนอนขาวเห็นเลนอยู่ มึงเนี่ยตัวปลาไหมครับ จะเป็นหน่อยจะเป็นนิด ตัวซ้ำนี่จะกินเบ็ด โอ้ย มึงเขียด ข้าปากอยู่รูอยู่พี่น้อง หาเขียดพวก ตัวซ้ำนิ้วมือนี่แม่มึงครับ อุ้ยหลังนี่นะครับ แนมหาเบ็ดต่างโดน มันจมลงไปพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะ มันก็ ตกร่องน้ำครับ เกี่ยวจังเลย ลงมา โอ้ถือถือถือครับ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ขอใส่น้ำครับ นี่ เรียบร้อยครับผม โอ้ยใส่สวยๆครับ นี่สะเบ็ดหายเลย ดีนะกินลึกครับผม นี่พี่น้องตัว ตัวปลาครับ อ้วนดีขนาด มานี่แล้วมานี่แล้วครับ แต่ว่าเบ็ดกับไก่สิเบิดแล้วล่ะ ช่วงหนึ่งมาหันให้สองให้บ่ถึกเลยครับ ปลาบ่ถึก อยู่ซื่อๆมีแต่เงี้ยหล่อน เก็บครับผม อุ้ยพี่น้องอุ้ย เอาอีกแล้วครับคุณ อุ้ยตัวบกใหญ่หนึ่งถือเบ็ดครับ รวยลายรวยลาย <laughs> ห่วยจังไหนน้องบาท ส่องไปท้องขาวคือหลุนว่ามันปลาคอถือแล้วมันตาย หมดพอได้กลมลงหมดหน่วยบัดนึง อุ้ย เดี๋ยวขอจัดการกับมันก่อนครับผม เรียบร้อยครับ มาได้แถ่เพิ่นมากินปลาพี่น้อง ปลาถือเบ็ดครับ มันเลยมากินปลา ยกขึ้นมัดค่ายออกขึ้นครับตกตุบลงบัดนึง ไปแล้วล่ะครับ เสียบเงี้ยไว้สิว่ามากินเบ็ดอีกสักทีนี่ <laughs> อ่ะเสียบเงี้ยกันครับ ไปครับเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เบ็ดกับเบ็ดละ ถือเป็นตัวน้อยเป็นตัวงามๆอยู่สองตัวครับผม เสียดายหลังที่มันขาดมันหลุด เบ็ดมันขาด เสียดายครับ จักพอจักแม่มันไปใส่เบ็ดว่ามากินเบ็ดเลยมีแต่ลูกมันมากิน <laughs> ตัวน้อยๆ ไปครับอีกสองหลังสุดท้าย อู้นี่ไกลอยู่ครับ ตรงนี้มันน้ำท่วมก็เลยไม่ได้ใส่ โอ้ยเขาจะเป็นงามครับ ท่วมหัวเลยได้ครับนี่ สุดยอดเลยครับเขาเขาเนี่ย อือ เขาตั้งท้องใกล้สิ ออกห่วงละ นี่อันนึงบ่ถือดอกครับ นี่คือเก่าอยู่ อันนี้คือร้อยครับ สุดท้ายบ่ถือครับ เนี่ยก็อยู่คือเก่า ไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่งผลงานกัน นี่ครับ เดี๋ยวหาหกตัวอยู่ <laughs> ตัวงามๆสองตัว สามตัวแล้วครับตัวงามอันนั้นก็ตัวน้อย โอ้เสียดายอันหลังที่มันขาดนะครับขันบ่ขาดนี่โอ้ก็สิตัวใหญ่ ห้อยเกี่ยว หญ้ามาเป็นปุ่มหนึ่งกอเขาลมแล้วนี่ระนาดนะ ก็สิตัวใหญ่ครับผม ขั้นฝนบ่ตกน่ะสิได้มาตะเวนน่ะสิได้อยู่ครับ ฝนมันตกหัวก็เศร้า มื้ออื่นเช้าพอกันเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเช้าครับมายามมากู้เบ็ดน้ำกันครับ พี่น้อง เช้ามืดแล้วครับ มากู้เบ็ด เก็บมาได้เจ็ดแปดหลังแล้วล่ะ ยังมันถือกอยู่ <laughs> หลังนี้ก็เงียบครับบ่ถือก นี่หลังนี่แหละครับพี่น้องที่มันขาดมาขึ้น เมืองห้อยเกี่ยวก็เขา ลมแล้วนี่ละนะ เอาคันใหม่มาใส่ไว้กับบ่ถือ นี่ครับคันเก่ามัน ที่ขาด นี่ก็บ่ถือหรอกครับ แต่ว่าเหยื่อหล่อน เก็บครับผม มันสิแจ้งละเลยมากู้แต่เสาหมื่นเนี่ย ยันเจ้าของหน้าเพิ่นมาให้ <laughs> หาเพิ่นมาเห็นว่ากอเขาล่มนั่นล่มนี่ เอาไปใส่บ่บ่ได้ใส่แล้วมั้ง อ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องยามกัน รอบเช้าสิมันจักแต้มบ่ อ่ะพี่น้อง มาแล้วแต้มแรก เมียนบ่ เออปลานะครับ <laughs> ยันเป็นงูสันเด้ ปลาค่อน้อยครับ โอ้ยมันหน่อยมันนิด ตัวปลาไหม นี่ไหมครับ แต้มแรกครับแหกมัน รอบเสาครับ อ่ะ หลังนี้พี่น้อง หมอบเลย นั่นนั่นเห็นตัวแล้วครับผม นี่ตัวปลาคอ นี่เกี่ยวเลย นี่ลากขึ้นก่อน นี่ครับ ตัวงามๆอืม มาแล้วครับ ถือว่าเป็นแต้มแรกไปเลยเนาะ <laughs> ตัวหันจะนับซะ มันหน่อยโพด <laughs> เอานี่ ตัวนี้ตัวงามๆครับ ยามมากับลายลังหรอพี่น้องเมืองเบ็ด นี่ เก็บก่อน นี่ครับผม เกี่ยว ตัวบ่ได้ โอ้ อีกคนหน่อยครับ อืม <laughs> มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยสำนีก็กินเขียด นี่ครับ โอ้ยประมาณเลยพี่น้อง เบ็ดไก่สิเบิดเหรอ หมากับเฮาพ่อหมาครับเลยบ่อยากทาย อันนี้ก็บ่ถือ อีกหนึ่งสองสามสี่หลังครับ สี่หลังสุดท้าย ก็ได้สองแต้มอยู่คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> หมากับเฮาครับ หลังนี้ถืออยู่ครับแต่ว่าตายเหรอเห็นว่าพี่น้อง ขาวๆอยู่ใต้น้ำ เรียบร้อยครับ หางขาด คือสิแม่นปูแหละครับมากิน ทั้งปูกับแมงตับเต่าเนาะทั้งปูทั้งแมงตับเต่าแหละครับ ใส่กระหาย โอ้ยปลาก็มีแต่ตัวน้อยๆ หลังนี้มิด <laughs> หลังนี้แหละครับที่งูกินเมื่อคืนนี่ ปลาถือกปลาข้อกันรุ่นเดียวกันเลยครับนี่ หลังตรงข้ามกันนี่แหละพี่น้องถือกนี่เห็นว่าหันก็ถือกทั้งนี้ อันนี้หลังงูกินกับโตปลาคอซ้ำนี่แหละเมื่อคืนที่งูมากินปลา มาบัดนี้อยู่คือเก่าครับเขียดยังดินอยู่ หลังสุดท้าย ง้อถือคือเก่าพี่น้อง นี่ แล้วนี่ผมมีปลาครับหลัง ไห้สองสามไห้ทั้งหลังมานี่ มายำเราได้คือเก่า อ่ะหมดแล้วพี่น้อง ค่อยไปเบิ่งผลงานกัน เบิ่งพี่น้อง <laughs> รอบเช้า เบ็ดหาสิบหลังครับ ยามเช้าได้สามตัวโอ้ยบ่ถือว่าหมานดอกครับ บ่หมานดอก แต่ก็ยังดีได้ตัวงามๆอยู่ตัวหนึ่ง นี่เป็นเขียดที่ ปลดเอามาจากที่มันบ่หล่อนแหละครับ ไว้ใส่ได้มือหลังอีกเนาะ สิบยี่สิบตัวยังว่าได้ใส่อีกเด้ครับมันแห่งหายาก อ่ะ นี่ละผลงานรวมกับเมื่อคืนกะ เมื่อคืนได้หกเจ็ดตัวนี่ละพี่น้อง อ่ะบ่ขาดป่นนะครับพอได้ต้มได้แกงอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สวัสดีครับผม